เฮ้ยรู้เรื่องครับรู้เรื่อง
อุ้ยเข้าอยู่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 
ไม่ใส่ทีหลังไหมพ่อ เรียบร้อย
นี่ครับ
สวดคาถาได้ไหมไม่สวดเนาะ
อาโท เอาไม่ชวนกระทะละเอาอันนักปึกเลย
หนักดิ อุ้ย อุ้ย
นี่ล่ะ
อุ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้พ่อบอกว่าจะพามาทำเมนูเด็ด โอ้ทำอะไรครับอุ้ย ทำแล้วเหรออะไรอะ
ฮะ
เมนูเด็ด
ครูเป็นฟักป้อมนะ
ฮะ
ครูเป็นฟักป้อม
แล้วอะไรเมนูเด็ดอะ
เอ๊ะมาดูนี่ก่อน
โอ้ยของเด็ดอะไรไม่รู้ครับ ไหน โอ้อุ้ย
ปลา
ปลา ตะเพียน
ปลาตะเพียน
เฮ้ยแปลไหนพ่อเนี่ย
อันนี้น้อยกว่าแล้วชวนกว่า
อ๋อแปลที่บ่อที่สวนเหรอพ่อไปสวนมาเหรอเนี่ย
มันจะบอกว่ากัน ไปชวน
โอ้ยไซส์กำลังดีเนี่ย
ปั๊ม เนี่ย อันเนี้ยบริทำปลาส้มนะ
อ๋อเมนูเด็ดคือปลาส้ม
เดี๋ยวปลาส้มเนี่ย
เอาแล้วเม็ดผักชีเมื่อกี้ทำอะไร
อันนั้นบริใส่ปลาส้มนี่แหละอันนั้นอยากชี้ว่าปลาส้มเนี่ยต้องใส่ความกระเทียม
เออ
น่าใส่อร่อยอยู่อันนี้พ
อ๋อ เออ
อันนี้บริลองใส่เม็ดผักป้อม
<laughs> มันจะเข้าเปล่า
ลองกันค่ะลองกันค่ะผมเคยกับเพื่อนนะพวกคิดมันที่เข้านะ
ปลาส้มใส่เม็ดผักชี
นั่นแหละขอหนึ่งนี่นะ
อันนี้ปลาตะเพียนไซส์กำลังสวยเลย
ใช่ประมาณเนี้ยแบบเนี้ย
เฮ้ยไซส์ทำปลาส้มเลยครับ
เนี่ยใช่ปลาส้มตรงเนี้ย
เออ
ถ้าเขาย่างกินมันไหนมันมีกลางนักเราทำปลาส้มหั่นนี่ก่อน
ครับ
มาเนี่ยไปทำปลาส้มนี่
สรุปเมนูเด็ดก็คือปลาส้ม
ปลาส้มเม็ดผักป้อม
<laughs> แล้วใส่อะไรบ้างนอกจากเม็ดผักป้อม
จีบนะ ใส่ข้าวเหนียวเกลือชูรสเม็ดผักป้อมพอละกระเทียมใส่อันนี้
ข้าวเหนียว อ๋อรอบนี้คือเปลี่ยนจากกระเทียมเป็นเม็ดผักชี
เปลี่ยนเลย นะพอก้ามัน
เฮ้ยจะเป็นยังไงอ่ะไม่เคยกิน
อาจจะได้เข้านะก็ผมกำเตือนนะ
คือพ่อแบบ
ลองดูก่อนเพียงเขามักเนื้อมักอย่างไรเข้าเนื้ออันนี้ผมได้ว่าในผักชีนะ
เม็ดผักชีเหรอ ตอนนี้หมักปลาเนาะ
มักปลาด้วยก่อน
โอ้ใครคิดว่าเข้าหรือไม่เข้าคอมเมนต์ก่อนนะครับคอมเมนต์ตอนนี้ก็ได้
เนี่ยพอหนึ่ง เนี่ย ผมกำเตือนแล้วเนี่ยนะ
คอมเมนต์ตอนนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนทำเสร็จแล้วก็ชิมกันจะเข้าหรือเปล่า
ลองดูก่อน ล
แล้ว
องทำเลยก่อน
ใส่ไว้ในไหนใส่ในกระบอกแล้วห้อยนี่เอาสูงสุดเลยนะ
ไม่ได้ป่ะ นะนะไปปวด
เอาไม้ซาวแหย่ขึ้นไป
ใส่ทรายก่ะ
ได้ไหม
ได้ก่ะ
โอเค
มา
ครับขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการเตรียมปลานะ ทำให้สะอาดล้างให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ <laughs> เตรียมปลาเราก็จะบั้งจะเอา ของเสียออกนะครับ
ชาเรียบร้อยละ
เรียบร้อยครับ กี่ตัว
ห
5 6 ตัว
กดู
นี่
ทำหมดอะ
ทำความสะอาดเรียบร้อย
อะไรทำเองเรียนนะ
เนี่ยอันนี้จะเอาทำเมนูเด็ดนะครับ
อะไรสุดยอดอะ
เป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้กินพร้อมกันเนาะ
โอ้อันนี้หลายวันเป็นอาทิตย์ก็เนอะ
<laughs> ใช่ บางคนถ้าติดตามมานานน่าจะเดาออกว่าจะทำเมนูอะไรนะครับ
นั่นแหละ
หากระบอกก่อนเนาะ
ไปมันจะไม่ได้เลย
กระบอก ดูบ้านเรา เหลือแต่โครงครับ แต่อีกหน่อยก็จะสวยละ ไม้เนี่ย
เนี่ย
นี่ ตัดไม้ไผ่นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคุณผู้ชมดู รอยมีดผมตัดอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> มันต้องฝีมือนะ พ่อนี่อยู่กับไม้ไผ่เลยดูดิ ตัดซึบซึบซึบเงี้ย ผมยังทำไม่ได้เลยเนี่ย คนสมัยใหม่ทำไม่ค่อยเป็นแล้วเนาะแต่พ่อจับมีดตัดไม้ตั้งแต่สมัยเด็กอะเนาะ แล้วรุ่นเรามันจะไม่ค่อยได้ตัดกันไง
อายุเลยเดือนไปอ่ะ
จริงเหรอ <laughs> เอาไม่วันนั้นพ่อบอกผมว่าตั้งแต่ในท้องไหมเหรอ
เข้า ไอ้เข้ายัง6ตัวนะเพราะว่านะ
ลองดูน่าจะเข้าอยู่แหละใยไม่ออกแล้วมั้งจะได้กินหอมๆ
เราออกก็
มันไม่มีอะไรเข้าไปอยู่แล้วนะ
นี่ก็เลยเปลี่ยนสายเหมือนกันนะ
ทำที่หิ้วมัน สายมัน โอ้งานฝีมือเรื่องไม้ไผ่ต้องให้พ่อครับ พ่อเดี๋ยวสักวันทำนี่ดีกว่า กระบอกใส่น้ำอ่ะ
ไอ้กะ
ที่พ่อเคยบอกว่าเคยขนน้ำไปกินในป่าเงี้ย
โอ้ เยี่ยนเลย
ใช่มันจ่อตาจ่ออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่ตรงไม่ตรง
ตรงละ
นี่อยู่ฝั่งนี้ไหมเหรอ
<laughs>
อ๋อหมุนหมุนเนาะ
ตรงราวแล้วเองนะ
ขาดนี่คือเสียฟอร์มเลยนะพ่อ
โอเคนะ
แต่ไม้นี่มันไม้มันกรอบครับ ถ้าต้องไม่ฝีมือจริงทำไม่ได้มันขาดง่ายเนาะ มันกรอบอะ เนี่ยที่หิ้ว
ไปหิ้วมัน
เดี๋ยวเราไปห้อยบนนู่น บนปลายกระท่อมเรานู่นอะ
เราตอกมัดแล้วก็เล่นนะนี่นะ
ก็คืออันนี้มันมัดติดกันไม่ได้ครับต้องเอาตอกมารัดอีกที มาได้กระบอกละ
ได้ละ
มาเดี๋ยวเราปรุงนี้ก่อนเนาะงั้นก็
ปรุงก่อน
ปรุงแล้วก็นวดก่อนครับ
มาใส่มือนะนี่นะใส่มือนวด
มันต้องนวดครับอันนี้ต้องใช้มือละ ปรุงแล้วก็จะนวดเทคนิคของเราคือทำให้สะอาดครับ
นะครับ เกลือนะครับ
เกลือ ปลาต้องสะอาดเนาะล้าง
ล่างดีๆเนอะ
น้ำลงน้ำแดงล้าง
ล่างออกหมดก่อน
เมือกอะไรออกให้หมดครับ เนี่ยแค่นี้แหละเทคนิคจริงๆนะ
เกลือสละในชูรสนะครับ
เกลือชูรสปรุงรสชาติครับ แล้วก็ใส่ข้าวเพื่อให้มันเปรี้ยวเนาะ
นั่นแหละ
แต่วันนี้เราจะได้กลิ่นตัวนี้เนี่ยกลิ่นอันนี้เนี่ย
นั่นแหละ
เม็ดผักชีไม่เคยเลยครับครั้งแรกเลย
เขา ไม่เคย
เป็นไงไม่รู้
ก็มันจะเข้านะลองกันเลย
กระเทียมนี่เข้ามากนะที่ FC แนะนำมา
กระเทียมเข้านะที่ว่านะ
อันนี้ก็นวดไปเรื่อยครับสัก 15 นาทีเนาะ
นี่ นั่นแหละ
ให้เครื่องมันเข้าไปในตัวปลานะ
ช่วงเข้าเกลือเขาเข้าดีๆก่อนก็ใส่เข้านะ
ครับ
ตัวนี้ใส่ไม่ได้เจ้า
มาเดี๋ยวพ่อนวดกันนะครับ
พอนวดประมาณนี้นะประมาณนี้ก่อนมันเริ่มเหนียวแล้ว
มันดูนุ่มจริงนะจะแข็งๆเห็นไหม
มันนุ่มแล้วนะนี่ ก็ไม่
10 กว่านาทีครับ
นี่เราใส่เข้านะก็ไม่นะ
นี่ข้าวพ่อล้างน้ำก่อน ล้างน้ำให้ มันเขาเรียกว่าอะไรให้มันคลี่ออกจากกันให้มันไม่เป็นก้อน
มันใหญ่หน่อยนั่นแหละ
ใส่ข้าวเนี้ยกากาครับมานวดข้าวอีกก็ประมาณ15 นาทีนี่แหละ
ประมาณนั้นนะ
ร้อยข้าวมัน นุ่มๆเดี๋ยวรอดูครับ
ใส่ไข่ก่อน
ใส่ไข่ <laughs> เดี๋ยวต้องยัดท้องไงใส่ไข่
จะต้องเลย
มาเดี๋ยวมาเจอกันครับ นี่ ผ่านไป10 กว่านาที
ให้เหนียวละ
ต้องเหนียวๆงี้เนาะ
นี่นะเดี๋ยวได้เฉยเลยมา
ตามด้วยนี่
นี่จะเป็น
ของหอม
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เป็นไงไม่รู้เฮ้ยรู้เรื่องครับรู้เรื่องจะเป็นยังไงจะได้ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
รุ่นปกติรุ่นเนี่ย
ลุ้นพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม จะเป็นยังไง คอมเมนต์ตอนนี้เลยว่าจะดีหรือไม่ดีคอมเมนต์ตอนนี้ตอนเห็นคลิปนี้เลยครับ
ขอโทษกินเอา
<laughs> เดี๋ยวเรามารอ้ดูคลิปตอนมันเสร็จนะ
โอ ตอนเช็ด
หลังจากนี้จะเป็นยังไงลองเดาดูก่อนว่ามันจะ
มา
work ไหมผมว่าแน่นอนอร่อยแน่นอน
นี่วันประมาณนะ
ผมก็คิดว่าอร่อยเพราะ
ให้มันกินนี่เกิดคนละอย่างนั่นแหละ
กลิ่นมันเข้าไงเราอยู่หน้างานนี้ตอนนี้กลิ่นมันเข้าหอมเลยครับ
กินเข้ารู้ความกันขนาดนี้ นี่
ปลาส้มเม็ดผักชี
ปลาชวมเม็ดผักชีที่มันมีอย่างในกระบอกนี่นะ
มีแต่ใหญ่
เข้าวันเนี่ย
ผมว่าเข้าหมดอยู่นะ
ฮะ
ได้อยู่หมดอยู่ นี่ตัวใหญ่สุดแล้วตัวใหญ่สุดเข้าได้ก็สบายครับ
โอ้ตัวนี้เยอะหน่อยนึง
เฮ้ยได้ไหม
อุ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่ได้อยู่นี่เข้าอ่ะ
ไม่ใส่ทีหลังไหมวะ โอ้เข้า
ฮะ
มันอยู่นี่อยู่เลย
อ๋อ
ได้อยู่หมด แน่นอน นั่นหมดครับ6 ตัว
หกตัว
1กระบอก
จะไม่ปวดล้างมือ
ครับ
มา
1กระบอก6ตัวครับใบตองเนี่ยครับฝาเรา ธรรมชาติ 100% นี่ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับเอาตอง พันๆแล้วก็นี่มาปิดปากนี้ เดี๋ยวเราจะ มัดให้แน่นนะครับ
นั่นแหละนี่
นี่เชือกเราก็กล้วยนี่แหละเห็นไหมธรรมชาติหมดเลยนะครับ หยิบจับอะไรได้มัดได้ก็มัดนะคนอยู่ในป่าในเขาอะสมัยก่อนนะครับ
มัดไปเลย นั่นแหละนั่นแหละ ที่ กล้วยนั่นเหนียวขนาดนั้น โอ้ท่วมภายในเรื่องปุ๊ด
มันมีเขาเอาไปทำเอาไปเป็นผ้านะเอาไปทำเชือกนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน นี่
ฉีกเอาเส้นเล็กๆแล้วก็เรียบร้อย
นี่ครับ
โอ้ย
โอ้นักปึกเลยอะ
ไปเราไปห้อย
มา
ต้องสวดคาถาด้วยไหมไม่สวดเนาะ
อาโธ เอาไม่ชวนกระทะละเอานักปึกเลย
หนักดิปลาทั้ง6ตัวว่าปุ๊บ มันมีตะปูตรงนั้นพอดี
อุ้ย นี่แหละ
โอ้โหย
ตรงนี้มันมีอย่างมาขี้มาเดียว
นี่โอ้โหอุ้ยโอ้ไม่ตกเนาะ
<laughs> ตกละ
กี่วัน
2 คืน
2 คืน 3 วัน
2 คืน 3 วันประมาณเนี้ย
โอเคครับมา2 คืน 3 วันมาเจอกันครับผมจะเป็นยังไงรอติดตามครับ
ไปเนี้ย
หลายวันผ่านไปเหมือนโกหกครับวันนี้ผมเอาข้าวเหนียวมาเป็นวันที่เราจะมาเปิดปลาส้มกันนะกินปลาส้มกับข้าวเหนียวโอ้วันนี้หนาวมากว่าอุ้ยเตรียมโต๊ะเตรียมอะไรหรอนี่
มา เอามันหนาวขนาดละ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มาคืนนี้แล้วกัน
พร้อมยัง
ความหนาวไม่รู้
โอ้วันนี้หนาวทุกวันนะเนี่ย
หนาวนะ
โอ้
เย็นชุยละ
กี่องศาเนี่ยครับนี่ตอนบ่ายๆนะครับน่าจะประมาณสัก17-18 องศาลมด้วยโอ้โหเย็นมาก
หนาวเลยจะว่าก่อนหนึ่ง
แต่นี่แหละวันนี้
อันเนี้ย
ของเราไป
ไป มา
วันนี้คือวันมาเปิดอันนี้ครับ ปลาส้มของเรา4 คืนไหม3 คืน4 คืน4 คืนนะเนี่ย4 คืน5 วันนะดิ
หนาวเหรอเนาะ
มันหนาวเราก็เลยปล่อยไว้นานจริงๆปกติถ้าหน้าร้อนเราจะแค่2 คืนนะครับอันนี้4 คืนแล้ว 3-4 คืนแล้วประมาณนี้แล้วครับ แต่แน่นๆแน่นๆโอ้ใบมันเหี่ยวแล้วนะ
ตองมา
ใบตอง
ตองเหลืองละ มา
โอ้
ให้ดูกัน
<laughs> มาครับมาลุ้นกัน เริ่มเลยครับ
มา
ปกตินี่จะไม่ค่อยอยู่ใกล้ไฟนะวันนี้นั่งใกล้ไฟหน่อย เอ้ยนี่แหละทีเด็ด
โอ้โหนี่
ตองเหี่ยวแล้วเนี่ยตองมันสีซีดไปแล้ว ปึ๊บสวยอยู่สวยอยู่อ๋อข้างในยังเขียวอยู่อันนี้มันโดนลม
รวมเนาะ
อัดแน่นเลยนะเนี่ยโอ้ยสีสวย
โอ้ กินก็กินเม็ดทักบ้อง
กินเม็ดผักชี
โปโท
ได้ผ่าของคนเนี่ย
เอาอู้บอกเลยบอกนะ นี่ตัวเรียกฮะ มา
มาอุ้ยแปลกมากครับกินผักชี
โปโทฮะ
เอ้ย ผ่าแล้วกันครับเทไม่ออกเราอัดแน่นไป
ตัวเลย
ครับ อุ้ย อุ้ย
นี่ล่ะ
อุ้ย โอ้โหแน่น
โอ้เนียนขนาดเลย โอ้
มันก็ส้มแล้วก็กินพริกกินนี่
มันมีสองอย่างนะกินมันอ่ะกินชมกินเม็ดผักป้อม <laughs> ลองดูกัน อันนั้นกินได้หอมอยู่นะ
หอมอยู่
หอมเม็ดผักป้อมมันแล้วก็กลิ่นปลาส้มอ่ะปุ๊บโท
มันมีกลิ่นเม็ดผักชีแทรกเข้ามา
นั่นแหละนั่นแหละ
กลิ่นปลาส้มมันจะเบาลงไปหน่อย นี่เอาเป็นตัวเลย
พอ
โอ้โหปลาส้มเม็ดผักชีไม่รู้คนอื่นทำหรือเปล่าเพราะว่าน่าจะไม่มีใครเคยทำเราก็ยังไม่เคยทำครับครั้งแรกด้วย
นี่ โอ้โหเนี่ยนะ
ไปลองชิมดูโอ้ยตัวแน่นๆเลย
นี่ มันไปออกถอกไม่ออกเลยมันเตรียมปึ๊กละ
แน่นเกินเนาะเราอัดแน่นเลยอะ
พอ เนี่ย
โอ้โหเป็นไง
นี่นวลนี่นะ
ไหนพ่ออันนี้ตัวนี้
นี่ กินชุ่มกินไม่ทักป้อม
เม็ดผักชีกับ
หอมเลยอะ แล้วมีทักป้อมมาคู่รู้
ใช่
บอกเลยครับ
ไม่แปลกดีครับ
เปียกเปียกกันแล้ว
<laughs> เดี๋ยวรสชาติเป็นไงมาลุ้นกัน
โอ้โธ่
เอาไงดีพ่อ
นี่
จี่หรือทอดเดี๋ยวเราทอดแล้วกันเนาะ
เนี่ยมีผักป้อมก็ชอบก็ใส่ทำแล้วชาวคำขาวที่เอฟซีว่าก็ถูกอยู่นะ
ครับ
อันนี้ก็อร่อยเนี่ยในปลดรองกำเรียกอะไรมีผักป้อมไหมนะ ลองกินด้วยก่อนมันจะเป็นอย่างไรรสชาติมันมากระทะลงเตาก่อน มันลงไป ทอดฉันนักหน่อยเนาะ
ใส่น้ำมันเยอะหน่อยทอดนะ
เป็นทอด
ตัวใหญ่เลยเหรอ
ตัวใหญ่เนี่ยกะ
มาครับ
มา
เอาเลยพ่อ
เอาละครับผมเลยลองเลย
ปึ๊บ นี
โอ้โห
่
เอาละตัวก็ผิวเนาะ
จะถ้าทอดจะเสียตัวครับผม
เอาอะไรเนี่ยจะปลาส้มสุดใหม่สุดฐาน <laughs> สุดใหม่นะ
ปลาส้มจะเป็นไงไม่รู้ครับลุ้นเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย นี่ เรื่องบอกว่ากินเนี่ยกินพวกความอ่ะเม็ดพวกความอ่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูเม็ดผักชีครับผมว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเคยทำไหมเดี๋ยวรอดูกันครับรสชาติเราไม่เคยทำครั้งแรกนะเนี่ย
หอมขนาดนี้
ติดไหมเนี่ย ไม่ติดไม่ติดสบายเลย ปึ๊บ อุ้ย
เธอ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เอาละ สุดยอดเลยนี่ชุบกันเนี่ยนี่นะ
อืม
เดี๋ยว
ไม่ค่อยระเบิดแล้วเนี่ยนี่ได้แล้วพ่อ
ได้ละได้ละเอาละ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บ
ว้าวหอมดีขนาดเลยอะ
นี
อ้าว่พอละ
โอ้สวยสวยสวย
นี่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 
ปึ๊บนี
เธอ่ เอาละของอร่อย
ปึ๊บ สองตัว
มา น้ำตูงโอ้โห
ตัวเน้นๆ
ปลาช่วงมันใช่ประมาณเนี้ยหม้อนี้
ปึ๊บเรียบร้อยครับ
โอ้โห
มาเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับผม เป็นยังไง ปลาส้ม ผักชี
ปลาส้มเม็ดผักชีเอาแล้วเนี่ย
เม็ดผักชี เอาละ
กินในชุดยอดเลยมา
ครั้งแรกในชีวิตปลาส้มเม็ดผักชี
โอ้โห นี่
ตื้อๆเป็นไงเฮ้ยโอ้ยสีเนื้อสวย
โอ้ โหเหรอ นี่
ครั้งแรกครับ
ขอหนุ่มหน่อย
หอมหอม จะเปรี้ยวจะหอมเป็นยังไงครับ นี่ครั้งแรกกันเนี่ย
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดอ๋อเท่า
เป็นไง
ชุดยอดเลยอ่ะ
เป็นไง
เม็ดผักปอมพอกินเข้าไปเนี่ยมันมีกลิ่นเม็ดผักปอม
อ่าฮะ
มันหอมแล้วก็มันมีกลิ่นปลาส้มเข้ากันดีขนาดเนี้ย
เหรอ
โอ้โห
ความเปรี้ยวกำลังดีไหมวะ
กำเปียวประมาณเนี้ย
ขนาด4 คืนนั้นเนี่ย 3-4 คืนมันหนาวไง
ฉีกขึ้นก่อนนะ หนาหนาวหนาหนาว
นี่กินข้าวเหนียวสุดยอด
ข้าวนี้เนี่ยข้าวเหนียวนะ
ไม่ถึงเนื้อมันแน่นๆนะเนี่ยนี่ กลืนน้ำลายตามนะ เหมาะ
กินเหมาะหอมดี
<laughs> เคยกินไหมรสชาติอย่างนี้เคยกินไหม
เอาละ ก็กิน อันนี้เขาถ่ายเนอะ
<laughs> เขาทานนะ กินเม็ดผักชี
เหมาะกับเรียวอ่ะ
ก็ลองหักตรงเอ๊ะลองดูเนื้อตรงหางนี่หน่อย เนี่ย
เนี่ย
เนื้อมันนะ
เนี่ย
เออ
ถ้าเคยกินนะเส้นหูนี่นวลเดียว
ใครชอบกินปลาส้มนี่นะ
อร่อยอร่อยนะ
มันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันครับ มาไม่ไหวละพออีกคำนี้ผมไปนั่งละ
อันเนี้ย เหมาะกับเนี้ย
มา นั่งแล้วครับไม่ไหวละ
มา
นี่ได้พริกมาละ
กับพริกหน่อยเหมาะกับ
ข้าวๆหน่อย
โอ้
ข้าวนึ่งใหม่ๆห่อมาจากบ้าน แกะตัวนี้นะ
เอาไหม
นี่ โอ้ยเนื้อแน่ๆเลยเนี่ย
<laughs> ละ
เนื้อผักชีออกมาจริง
เหมาะ
ปลาตะเพียนมันเนาะ
มันมี
ความเปรี้ยวกำลังดีครับนี่4 คืนแล้วเนาะ
หนาว
แปลกดี ลองไปทำดูครับไม่ผิดหวัง ท้องมัน
โอ้ถ้า ไข่ยังเตรียมป้องเนอะไข่นะ
ไข่
เข้า จริงๆของอร่อยเนอะ
ครับ
เปรี้ยวของเปรี้ยวขนาด
กลิ่นเม็ดผักชีมันหอมๆครับมันไม่ได้มาโกบนะไม่ใช่ว่าแรงเกินเนาะ
มันหอม
มันก็หอมๆ
มันออกมาของมันกลิ่นมันอ่ะ
<coughs> ไปด้วยกันเลยกลิ่นปลาส้มกับกลิ่นผักชีไม่ได้ตัดกันเนาะ <laughs> ลองดูอร่อยจริง เนี่ย
มันกินผักจีนเห็นนักกันหน่อยก็แล้ว เนาะมีความนี้ <coughs> ลองของแปลกๆทำเกยลองเลยอร่อยอยู่
ไม่ผิดหวัง อีกเนื้อวะ
กับข้าวเหนียวเหมาะ
ข้าวมัน ข้าวในท้องเม็ดผักชีแรงเลย <laughs> แต่ก้างเราบั้งไปหมดแล้วเนาะ กลาง
อย่างเงี้ย
มันนะ แล้วมันมาเป็นปลาส้มมันจะนิ่มครับแล้วเราไปทอดมันจะกรอบนิ่มกว่า
จริงๆครับเขาเปลี่ยนปลาช่วงกลางแข็งนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาหั่นละ ในกลางหนูเขาก็มากินได้ก่อน
ก้างใหญ่
ข้าวเหนียวกับปลาส้มมันเข้ากันดีขนาดมันข้าวสวยก็ได้เนอะ
ครับ
ลองวนฮะกินไป
โอ้ย อร่อยจริง ไม่โม้
อืม
<laughs> ออกมันๆไม่ได้เปรี้ยวมากครับ
ถ้าเป็นยามฮ้อนนะของขึ้นนั่นน่ะ
อืม
หน้าหนาวนานๆหน่อย ทางหน่อย
อืม <laughs> พ่อไว้อีกตัวก็ได้ นี่สามตัว เดี๋ยวกลับสองตัว
<coughs> ปิดท้าย
นี่อีกไงนะ
ปิดท้าย
เอา
เอาเนี่ย ในปิดท้ายนะครับโอ้โห
มา เนี่ย พ่อ
สุดยอด
<laughs>
นะนะ
แล้วเนี่ย
นะ
ปิดท้ายหน่อย นี่ นี่ นะครับปิดท้าย
กินเข้าไป มันเตือกละเตือกตรองละ สุดยอดเลย
หาข้าวเคี้ยว
หอมดี
มีปลาไผ่ไปด้วย
เกิดเรื่องหา ช่วงเนี่ย ผักกาดส้มอ่ะ
ไปทำเนื้อพ่อก็ประกาศที่สวน
มีกะ
ตัวแล้วนี่ เนาะ
มี
เหมาะ
อ่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชม ปลาส้มเม็ดผักชีเข้ามากลองไปลองดูนะมันหอมครับมันไม่ได้โกบกันไม่ได้ตีกันนะ
เข้า ลอง
บ้านนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเมนู ปลาส้มเม็ดผักป้อมนะครับ
ลองทำดูเหมาะ
ลองทำนะครับเม็ดผักป้อมโค่นะครับโค่แล้วก็ขกเท้าอะไรปลาส้มนวดได้ตีผมบอกโค่ ก็ไปได้สุดยอดหอมเหมาะ